สวัสดีครับจ่า ผมยังคงเป็นจ่าอยู่นะครับ สวัสดีครับ ผมจ่า JACKLEKK ครับผม <laughs> ยังคงเป็นจ่าฝูงอยู่นะครับ สวัสดีวันอาทิตย์กับ วันที่มัน สดใสนะฮะ นอกจากผลงานแข่งขันของเราจะดีแล้ว สถานการณ์ของทีมเราก็ยังดีด้วยก่อนพักเบรกทีมชาตินะครับจ่าฝูงยาวๆไปอย่างน้อยๆก็อีกสักสองอาทิตย์นะครับ แล้วเดี๋ยวค่อยมาว่ากันใหม่ แข่งก่อนโม้ก่อนจ่าฝูงก่อนอยู่ก่อนหนาวก่อน <laughs> นี่เป็นยังไงนะฮะอ้าวเดี๋ยวมาว่ากันครับ หลังเกม รายละเอียดของเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาเอาจริงๆนะตอนนี้ก็ถือว่า เป็นจ่าฝูงนะ แล้วก็ไม่รู้ละฟอร์มการเล่นจะเป็นยังไงยังไม่สนใจละตอนนี้ขออิ่มหนำสำราญกับการเป็นจ่าฝูงก่อน เกมเมื่อคืนหนักหนาสาหัสเอาการเหมือนกัน มีจุดอ่อนมีจุดบกพร่อง มีความไม่ perfect อยู่ แต่มองข้ามไปก่อน เดี๋ยวค่อยมาว่ากัน อ้าว ช่วงนี้ขอบคุณด้วยนะครับ กับผู้สนับสนุนใจดีของเรานะครับ Suzuki Deal of the Year ครับ ดีลสุดพิเศษ ส่งท้ายปีครับ มอบส่วนลดสูงสุด แปดหมื่นสี่พัน บาท พร้อมกับผ่อนนานสูงสุด เก้าสิบเก้า เดือนนะครับ หรือว่าจะเลือกรับ Suzuki Worry Free โปรแกรมก็ได้นะครับ ที่จะช่วยดูแลรถคุณเนี่ยนานถึง เจ็ด ปี ที่สำคัญรับโปรโมชั่นสุดพิเศษแบบนี้ได้แล้วนะครับ ตั้งแต่วันนี้จนถึง สามสิบเอ็ด ธันวาคมนี้ก็คือถึงสิ้นปีนี้เลย สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยครับ ที่ ดับเบิลยู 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 ดอท ซูซูกิ ดอท ซี โอ ดอท ที เอช หรือว่าจะ ไปที่โชว์รูมรถยนต์ Suzuki ทั่วประเทศก็ได้นะครับ และคอเกมเมอร์สายเกมเมอร์ก็อย่าลืมนะครับ ห้ามพลาดเลยฝากไว้ด้วยติดมือถือไว้ได้เลยครับ เอฟ ซี Mobile อยู่ที่ไหนก็เล่นได้ อยู่ที่ไหนก็สนุกสนานแน่นอนครับ มี เอฟ ซี Mobile ไว้รับรองว่าสนุกได้ทุกที่นะครับ ขอบคุณด้วยนะครับกับ เอฟ ซี Mobile นะครับ และ Avery Dennison นะครับ มั่นใจไร้กังวลเรื่องรอยขีดข่วนปกป้องด้วยฟิล์มกันรอยติดรถยนต์ Avery Dennison ที่สุดแห่งฟิล์มกันรอยมาตรฐานระดับโลกนะครับ สอบถามรายละเอียดเพิ่มเติมได้เลยตามที่ขึ้นอยู่ที่หน้าจอนี้นะครับ และ แอล ดี ซี Dental ครับ ศูนย์ทันตกรรมเฉพาะทางความปลอดภัยสูงฉลองครบรอบ สามสิบ ปี แล้วก็ก้าวสู่ปีที่ สิบ ของการเป็นบริษัทจดทะเบียนในตลาดหลักทรัพย์นะครับ จับมือกับ Invisalign เครื่องมือจัดฟันใสอันดับหนึ่งของโลก ร่วมกันจัดแคมเปญที่ใหญ่ที่สุดเท่าที่เคยมีมาแล้วครับ ง่ายๆเพียงแค่ไปจัดฟันใสที่ แอล ดี ซี ทุกสาขาตั้งแต่วันนี้จนถึง สิบห้า ตุลาคมนี้ รับไปเลยครับ ตั๋วเครื่องบินไปอังกฤษนะครับ ไปดูฟุตบอลคู่เชลซีกับลิเวอร์พูลฟรีทุกเคสนะครับ ย้ำว่าฟรีทุกเคสไม่ต้องลุ้นไม่ต้องชิงโชค ไม่ต้องจับสลากใดๆทั้งสิ้นนะฮะ ที่สำคัญผ่อนได้ ศูนย์เปอร์เซ็นต์ หก เดือนด้วยนะครับ แจกหนักขนาดนี้ห้ามพลาดนะครับ สอบถามเพิ่มเติมได้เลยที่ แอล ดี ซี Dental ทุกสาขาทั่วประเทศ ศูนย์สอ เจ็ด แปด เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ นะครับ ศูนย์ สอง เจ็ด แปด เก้า สาม ศูนย์ ห้า ศูนย์ หรือว่าจะ add ไลน์ไปก็ได้ที่ แอท แอล ดี ซี Dental นะครับ ขอบคุณมากๆสำหรับผู้สนับสนุนใจดีนะครับอ่ะวันนี้มาคุยกันหน่อยก็แล้วกันเจาะหลังเกมนะเกมเมื่อค่ำคืนที่ผ่านมาบุกไปเยือนคริสตัลพาเลซอย่างที่คุยกันไว้เมื่อวานเลยมีความหวั่นใจอยู่แล้วครับกับการไปเยือนคริสตัลพาเลซเพราะว่าสถิติมันค่อนข้างบ่งบอกอยู่ว่าเวลาลิเวอร์พูลมาเยือนคริสตัลพาเลซไม่ใช่ไม่ใช่งานง่ายเลยสักครั้งเดียวนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยนี่คือหนึ่งเกมที่ก่อนเริ่มเกมค่อนข้างหวาดวิตกอยู่พอสมควร สิบเอ็ด ตัวผู้เล่นเมื่อคืนที่ลงสนามไปก็ มีผิดคาดไปอยู่ สามสี่ ตำแหน่งนะอ่ะผู้รักษาประตูเป็นอลิสันเบเกอร์นะครับแนวรับชุดเดิมอ่ะมีเปลี่ยนคอสตาซิมิการ์ลงมาเล่นแทนอดูโรเบอร์สันเซนเตอร์เป็นโคนาเต้จับคู่กับเฟอร์จิลฟันไดแบ็คขวาก็ยังคงเป็นเทรนต์อยู่แดนกลางนะครับก็ใช้ไรอันกาเฟนแบกอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์แล้วก็เป็นเคอร์ติสโจนที่ได้ลงมาเล่นแทนโดมินิกโซบอสไลนะครับแนวรุกใช้โคดี้กักโปดิโกโชต้าและโมฮัมเหม็ดซาร่านะครับก็มีการสลับสับเปลี่ยน สามถึงสี่ ตำแหน่งนะครับเพราะว่าเกมกลางสัปดาห์เนี่ยเล่นกันวันพุธแล้วก็วันเสาร์ต้องมาเล่นคู่แรกอีกเพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาพักมันก็ค่อนข้างน้อยก็เลยทำให้อาร์เนอ สล็อตเลือกถ้าจะมีการ rotation พอสมควรผิดคาดไปจากเมื่อวานนะเพราะเมื่อวานเนี่ยถ่ายคลิปไปตอนเช้าแล้วคาดการณ์กันว่า อาร์เนอ สล็อตจะไม่จะไม่สลับเยอะอาจจะสลับแค่อาโชต้าแล้วก็ดาวินนูนเยสอะไรอย่างเงี้ยแต่กลายเป็นว่าอาสลับสับเปลี่ยนหมุนเวียนพอสมควร เริ่มเกมมาเกือบทำให้แฟนบอลลิเวอร์พูลช็อกตาตั้งไปก่อนไม่ถึง สามสิบ วินาทีคริสตัลพาเลซขึ้นนำจากเอ็นเคเทียโชคดีเป็นลูกล้ำหน้าแล้วก็ล้ำจริงไม่ได้มีข้อครหาใดๆทั้งสิ้น วี เอ อาร์ เช็คแล้วก็เป็นล้ำหน้าไปสุดท้ายลิเวอร์พูลกลับมาตั้งเกมได้ตั้งแต่ ตั้งแต่วินาทีที่เสียประตูแล้วเป็นลูกล้ำหน้าเลยเกมทั้งหมดทั้งมวลเป็นของลิเวอร์พูลหมดจนดำเนินมาจนถึงนาทีที่แปดประมาณนาทีที่เก้าลิเวอร์พูลก็ได้ประตูขึ้นนำจากลูกเปิดของ โคดี้กักโป แล้วก็เปิดตัดเข้ากลางให้กับดิโก้โชต้าชาร์จเข้าไปเป็นหนึ่งประตูต่อศูนย์นำเร็วเกมดูง่ายดายดูเป็นของลิเวอร์พูลหมดเลยในช่วงครึ่งเวลาแรกนะครับแบบเบ็ดเสร็จเด็ดขาดด้วยมีแค่ช่วงต่อเวลาในท้ายครึ่งแรกที่อิสมาอิลาซามีโอกาสได้ยิงครั้งหนึ่งแต่ก็ติดเซฟไม่ผ่านเซฟของอลิสันเบเกอร์ถือว่าในภาพรวมครึ่งแรกลิเวอร์พูลดีกว่าชัดเจนดีกว่าแบบไม่มีประตูแพ้เลยก็ว่าได้เพราะว่าครองบอลเบ็ดเสร็จเด็ดขาดคริสตัลพาเลซไม่มีจังหวะหวาดเสียวไม่มีจังหวะครองบอลต่อเนื่องใดๆทั้งสิ้นนี่คือเกมที่ค่อนข้างเกือบจะ perfect สำหรับลิเวอร์พูลในช่วงครึ่งเวลาแรกกลับมาครึ่งหลังอาร์เนอ สล็อตมีการถอดอเล็กซิสแม็กอลิสเตอร์ออกไปพักเพราะว่าดูเหมือนจะมีอาการบาดเจ็บเล็กน้อยนะฮะแล้วก็ส่งโดมินิกโซบอสไลน์ลงมาเล่นแทน เกมผ่านไปสักประมาณ สิบถึงสิบห้า นาทีเนี่ยกลับตาลปัตรแล้วโอ้โหงานงอกงานงานหยาบเลยเพราะว่าคริสตัลพาเลซเริ่มค่อยๆจับจังหวะของตัวเองได้แล้วก็มุทะลุดุดันขึ้นเข้มข้นขึ้นในการวิ่งเข้า press ในการวิ่งเข้าตัดบอลในการวิ่งเข้าแย่งบอลเพราะตั้งแต่นาทีที่ประมาณ ห้าสิบห้าหกสิบ เป็นต้นไปลิเวอร์พูล แทบจะกางตำราเล่นเกมรับกับคริสตัลพาเลซได้เลยหลายคนตั้งคำถามว่าเฮ้ย ทำไมเวลาเจอกับทีมเล็กขึ้นนำแล้วมักจะมีปัญหาในการเปิดโอกาสให้คู่ต่อสู้ ได้ครองเกมได้มีโอกาสในการที่จะทำประตูตีเสมอได้ ก็ต้องยอมรับว่าโอเคมันมันมีความไม่สม่ำเสมอในเกมอยู่ แต่ว่าถ้าให้มองกันแบบ มองกันแบบเข้าใจโลกง่ายๆหน่อยก็มันก็คือมนุษย์คนหนึ่งอะนะลิเวอร์พูลมันก็เป็นทีมฟุตบอลทีมหนึ่งที่มันไม่มีวันที่จะ perfect ได้ตลอด เก้าสิบ นาที ไม่มีวันที่จะ perfect ได้ตลอดทุกวันทุกนัดทุกการแข่งขันอยู่แล้ว ขอแค่ในวันที่มันไม่ perfect แล้วมันได้ผลลัพธ์ที่ต้องการ ได้สิ่งที่ต้องการนั่นก็คือ สาม แต้มได้ ผมว่าเราก็ลองมองข้ามเรื่องของความผิดพลาดเล็กๆน้อยๆความไม่ต่อเนื่องความไม่สม่ำเสมอไปก่อนได้ เพราะผมเชื่อว่ามันเป็นจุดที่มันสามารถไปเติมเต็มได้ มันสามารถไปแก้ไขได้ ก็อยู่ที่อาร์เน สล็อตแล้วก็ เขาเรียกว่า เขาเรียกว่าความรู้สึกในวันนั้นๆด้วย ผมว่าเราทุกคนเข้าใจแม้แต่แม้แต่เราเองเวลาเราไปเตะบอลทุกนัดทุกนัดกับเพื่อนหรือทุกเกมหรืออะไรก็ตามแต่เราทำอะไรก็ตามแต่ มันไม่มีใครทำอะไรได้แบบ perfect เป๊ะเป๊ะเป๊ะเหมือนเดิมทุกวันดีสุดทุกวันยอดเยี่ยมทุกวันเพราะฉะนั้นสุดท้ายแล้วพวกเราเองก็คือมนุษย์คนหนึ่งนะมันก็มีความผิดพลาดมีอารมณ์มีความรู้สึกเพราะฉะนั้นเนี่ยณตอนนี้อย่างที่บอกลืมเรื่องของวิธีการไปก่อนโอเคแหละวิธีการมันยังมีจุดให้ต้องปรับต้องแก้กันอยู่แต่ในเมื่อผลลัพธ์มันได้ชั่วโมงนี้ก็มีความสุขกับชัยชนะไปก่อนมีความสุขกับสามแต้มไปก่อนมีความสุขกับจ่าฝูงไปก่อนแล้วเดี๋ยวเราค่อยไปปรับค่อยไปแก้กันทุกคนทุกบทสัมภาษณ์ตั้งแต่อาร์เน สล็อตไล่ไล่มาจนถึงนักเตะทุกคนรู้ตัวว่ามันยังไม่ perfect หรอกมันยังมีจุดที่ยังต้องปรับต้องจูนต้องแก้ไขกันอีกเยอะในเมื่อกุนซือในเมื่อ head coach ในเมื่อนักเตะเองเขารู้ตัวฉะนั้น ปล่อยเขาปล่อยให้เขาได้ทำหน้าที่ของตัวเองเรามีหน้าที่เชียร์เชียร์ไปคือบางคนอ่ะเข้าใจแหละโอ้โหมันต้องการความ perfect นะเฮ้ยทำไมอย่างนั้นวะทำไมอย่างนี้ทำไมคนนี้อย่างนั้นทำไมผลมันเป็นแบบนี้ทำไมปล่อยให้เขาครองบอลโน่นนี่นั่น ลืมไปก่อนลืมไปก่อนมีความสุขก่อนบอลมันชนะก็มีความสุขไปก่อนยิ้มแย้มแจ่มใสอำเพื่อนอำฝูงอำอะไรกันไปก่อนอย่าเพิ่งไปตำหนิติติงกันซะเยอะนะเอาเป็นว่าบอลมันสามแต้มบอลมันชนะบอลมันจ่าฝูงจะเอาอะไรกันมากไปกว่านี้โอเคเนี่ยมันเจ็ดนัดผลงานมันก็ถือว่ายอดเยี่ยมในระดับหนึ่งอาร์เน สล็อตนี่คือกุนซือ คนเดียวในประวัติศาสตร์ที่ ออกสตาร์ทในการคุมทีมแล้วยอดเยี่ยมขนาดนี้ จะไม่ชมจะไม่ให้เครดิตเลยก็ก็ใจร้ายไปนิดหนึ่งนะครับถึงแม้ว่าโปรแกรมมันอาจจะยังไม่ได้หนักมากแต่อย่างที่บอกเริ่มได้ขนาดนี้จนเป็นหน้าประวัติศาสตร์หน้าหนึ่งของสโมสรไปแล้วจะใจร้ายไปหน่อยถ้าเราไม่ให้กำลังใจกันต่อไปอ่ะช่วงนี้เดี๋ยวมันจะเป็นโปรแกรมทีมชาติ FIFA Day พักกันสองสัปดาห์เงียบเหงาอีกแล้วกลับมาอีกทีเจอเกมหนักเล่นในแอนฟิลด์เจอกับเชลซีทีมฟอร์มแรงนะทีมฟอร์มแรงที่ค่อนข้างปากแจ๋วซะด้วยอ่ะเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเรามารอลุ้นกันอีกสองสัปดาห์กับสถานการณ์ของลิเวอร์พูลในการ ในการเล่นพรีเมียร์ลีกแล้วก็ในการรักษาตำแหน่งจ่าฝูงเพราะว่าซิตี้กับอาร์เซนอลก็ไล่จี้กันมาอย่างต่อเนื่องโอเคเราอยู่กันอย่างถ่อมเนื้อถ่อมตัวเราอาจจะยังไม่ได้ไปหวังถึงขั้นแชมป์ขนาดนั้นหรอกแต่เราจะขอเกาะอยู่แบบนี้ไปเรื่อยๆอย่างน้อยๆขอลุ้นไปเรื่อยๆขอลุ้นไปเรื่อยๆได้หรือไม่ได้อีกเรื่องหนึ่งใครจะมาแซวโอ้ยสี่แชมป์อีกแล้วโน่นนี่นะปล่อยเขาไปปล่อยเขาไป การได้ลุ้นดีกว่าการไม่ได้ลุ้นแน่ๆเพราะฉะนั้นลุยกันต่อสองสัปดาห์ถือว่าพักผ่อนพักความรู้สึกพักอารมณ์กันหน่อยแล้วเดี๋ยวกลับมาลุยกันต่อกับเกมหน้าที่จะพบกับเชลซีในเมื่อ เรามีเวลาพักสองสัปดาห์ทุกคนตัดสินใจกันหรือยังครับตัดสินใจกันหรือยังครับกับทริปทริปนี้ครับ สองเกมเดือดเดือดที่ลิเวอร์พูลจะเปิดแอนฟิลด์ต้อนรับการมาเยือนของเรอัลมาดริดและแมนเชสเตอร์ซิตี้ครับเดินทาง ยี่สิบหก พฤศจิกายนนี้แล้วก็เดินทางอยู่ยาวๆกันจนถึง สี่ ธันวาคมเลยชม สอง แมตช์นะฮะหรือใครอยากจะเลือกชมแมตช์เดียวก็ได้สบายมาก หนึ่งแสนหกหมื่นเก้าพัน บาทลิเวอร์พูลกับเรอัลมาดริดหรือว่าลิเวอร์พูลกับแมนซิตี้เลือกมาได้เลยนะฮะแล้วก็พาไปเที่ยวพาไปกินครบรสทุกสิ่งทุกอย่างไปกับ JACKLEKK แล้วก็บอกก่อใช้นะครับที่สำคัญนะตอนนี้ที่เหลือไม่เยอะแล้วรีบโทรรีบติดต่อรีบจองกันเข้ามาโทรไปคุยก่อนนะครับศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า ศูนย์ หก ห้า หนึ่ง ห้า แปด ห้า หนึ่ง หก ห้า นะครับขอบคุณ บี ซี Journey ด้วยนะครับที่จะพาพวกเราไปเที่ยวไปตามความฝันกันรับรองว่าสนุกสนานแน่นอนนะครับอ่ะแล้วกลับมาเจอกันใหม่กับคุยก่อนเกมแล้วก็เจาะหลังเกมในวันต่อๆไปที่จะโผล่มาเจอกับทุกๆท่านกันแล้วกันนะครับแต่ว่าวันนี้ขออนุญาตลาไปก่อนนะครับเพราะว่า จะไปหนาวบนจ่าฝูงจะไปทักทายกับจ่าฝูงนะครับไปแล้วครับผมสวัสดีครับ